ทักทายกันนะคะพี่น้องค่ะ แม่เจสันพามาช้อปปิ้งร้านแขกร้านเดิมอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มา มา มาเบิ่งกันค่ะ เดินไปช้อปปิ้ง เดินไปลุยกันค่ะ มีหยังดีให้เฮาเบิ่ง ให้เฮาซื้อบาดนี้ เอากระตุงกระทาก่อนพี่น้องเอ้ย ไป ลุยกันค่ะ แม่เกสันเบิ่งขนมให้เกสันหน่อยก่อน นี่ ซื้อไว้ค่ะ ซื้อไว้ เอาเนี่ย ไป ลุยค่ะ พุ่น น้ำมันพี่น้องจ๋า เต็มสากลากอยู่น้ำมันพี่น้อง ขวดละ 22 โครน อันนี้ก็เป็นข้าว ข้าวของแขก นี่ ไป อันนี้ก็น้ำบักนาว นี่ น้ำบักนาวพี่น้อง ขวดน้ำมะนาว นู่นสวนผักอยู่ทางพุ่น เฮาสิไปเบิ่งสวนผักกันจ้ะ ไป นี่ก็บักแตง แตงน้อยเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ย ผักเยอะแยะให้เลือกเลยค่ะเด้อ บักพริกหยวก พริกหยวก ถุงละ นี่ ถุงละ 30 โครน แปลว่าแพงจ้ะ พริกหยวก สีเขียว สีแดง ถุงละ 30 โครนพี่น้อง ถือว่าแพง อีกแบบหนึ่งกับแบบยาว นี่ แบบยาวจังซี่ ขึ้นราคาแต่ละมื้อขึ้น พุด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  ผลไม้นี่ แพงเป็นบางอย่างพี่น้องจ๋า แอปเปิลนี่ 22 ต่อ 1 กิโล 22 โครน อันนี้เอาไปผัดแซ่บแซ่บเด้นี่พี่น้องจ๋านี่ เอาไปผัดใส่อัน ผัดไทยแฮ่งแซ่บ นี่ แม่เจสันมักนี่ กำละ 15 อ่ะ แม่เจสันสิเอากำหนึ่ง เอาไปลวก เอาสองกำ กำละ 15 โครน สองกำไปเลย ผักอันนี้แม่นผักอีหยังเนาะ ไผเคยกินบ่นี่ แม่เจสันบ่เคยกิน ผักนี่ พุ้น ผักเต็มอยู่พี่น้องจ๋า อันนี้ผักชี ผัก โอ้ย อันผักชีบ่นะ ผักอีหยังก็ ผักโหระพา กำละเกือบ 20 กำละ 19 แพง ช่วงนั้นแม่เจสันมาครั้งสุดท้ายนั่นบ่แพงเด้อจ้ะ อันนี้แพงละพุ้น ผักช่วงนี้แพงคักพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ผักชี ผักชีกำละ 15 ผักชีกำละ 15 พี่น้องเอ๋ย กำใหญ่ๆ เลย พุ้น ต้นหอม ต้นหอมกำละ 15 เห็นปะ 15 โครน ต้นหอม อันนี้ก็แพงนี่ อันนี้เกือบ 45 แพ็คนี่ ตะกี้ยามถืกก็ถืกคักเด้พี่น้องเอ๋ย สลัดนี่ อันนี้ก็สลัดคือกัน สลัดห่อ อันนี้ลูกมะนาว นี่ เห็นบ่ ลูกบักนาว หน่วยเบ้อเร่อเท่อเลยพี่น้องเอ๋ย นาวบ้านนี่ อันนี้ก็ปาปริก้า ลูกใหญ่คักพี่น้องจ๋า แดง ปาปริก้าเหลือง อันนี้สีแดง อันนี้สีเหลือง พี่น้องเอ๋ย อันนั้นสีเขียว อันนี้ลูกละ 10 อันนี้ถูกแล้วบาดนี้ บักแตงกวาลูกละ 10 อ่ะ ลูกหนึ่ง อันนี้บักเขือ บักเขือยาว แม่เจสันบ่ค่อยมักกินปานใด อันนี้มะนาว มะนาวแบบเป็นจั่งซี้ เป็นถุงเป็นอันจั่งซี้ 13 โครนพี่น้อง นี่ อันนี้ถืกนี่ แบบนี้ถืก นะ เอามะนาว ไป นี่ ผักที่ร้านแขก มีเยอะมากให้เลือกพี่น้อง มีทั้งของถูกของแพง ไปหันมาทางนี้บาดนี้ อันนี้อันแทนนั่นบักถั่วได้เด้พี่น้อง เอาไปตำแซ่บคือจั่งบักถั่วนี่ล่ะ เนี่ย อันนี้คือจั่งบักบวบ บักบวบน้อยแซ่บ เห็นบ่ บักบวบน้อยพี่น้องเอ๋ย คำหนึ่ง คำหนึ่งของแม่เจสัน <laughs> อันนี้บักนาว บักนาวคือจั่งบักนาวบ้านเฮานี่ จั่งซี้ สามลูก 10 นั่นฟักทองพี่น้อง ฟักทอง แม่น กะหัวกะหล่ำยังมาใหญ่แท้พี่น้องเอ๋ย กำปั้นแม่เจสัน เนาะ หัวกะหล่ำ ไป ลุยต่อ พี่น้องเอ้ย บักส้มน้อย เดี๋ยวเห็นบ่เนี่ย น้อยๆ ก็มี ผลไม้ เอ้ย มะม่วง อ้าย พี่น้อง บักม่วงถุงละ 10 นี่บักม่วงสุก ลดราคา 10 โครน นี่ ของชอบเจสันน้อยแล้วบัดนี้ ได้แล้ว อันนี้ลูกอีหยัง นี่ หมู่ลดราคาอยู่นี่ แม่น มีฮอดหมากกระเจี๊ยบ นี่ หมากกระเจี๊ยบก็มีพี่น้องจ๋า เห็นบ่ นี่ เห็นบ่หมากกระเจี๊ยบ หมากเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบ แม่น ขายแพง โลละ 110 โลละ 110 โครน นี่ บักเขียบก็มีนี่ นี่ บักเขียบก็มีขาย ร้านแขก มีทุกอย่างให้เลือกพี่น้องเอ๋ย ไป อ๋อ บักสีดาก็มีอีกล่ะ มีฮอดบักสีดา พี่น้องเอ๋ย นี่ สีดาสุก บ่แม่นสีดาดิบ นั่นบักพริกมานี่ เห็นบ่ กองนี่บักพริกนี่ มะละกอก็มี อันนี้ลูกอีหยังบ่นี่ แม่เจสันงง ไป ลุยเบิ่งของสดจ้ะ เป็นเนื้อ เป็นหมู เป็นไก่ เป็นตับ เป็นหัวใจ อยู่ทางนี้จ้ะ เห็นบ่ หัวใจงัว ตับงัว ลิ้นแกะ ตีนไก่หมู่นี่ มีขายเบิด พี่น้องเอ๋ย อันนี้ผ้าขี้ริ้ว คือจั่งบ้านเฮาบ่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว แต่ว่าเป็นแกะ มันมีอยู่บ่แกะ <laughs> ผ้าขี้ริ้วแกะแหม นี่ หนังแกะบ่ หรือจั่งใด บอกแม่เกสันแหน่ เป็นหนังแกะหรือว่าผ้าขี้ริ้วแกะ แม่เกสันก็บ่เคยกินแกะเนาะ อ่ะ ไป ให้มารู้มาเห็นนำกันค่ะ กับข้าวกับน้ำอยู่สวีเดน ร้านสวีเดน เป็นร้านแขก มีขายทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า ให้เลือกซื้อตามใจชอบ มีฮอดอิหยัง พุ้น ปลานิลก็มีพี่น้องเอ๋ย นี่ ปลานิล ปลาใหญ่ๆ อยู่พุ้น นี่ ปลาใหญ่ๆ ประเด็นแม่เจสันมาหาซื้อผักเด้อจ้ะ ว่าสิไปกินกับน้ำพริก ที่ลูกชายตำมื้อนั้นละเฮ็ดให้ โอ้ ไป ไปค่ะ นี่ ได้มาผักก็ได้ <laughs> ไป ไปลุยสิจ่ายอันของแล้วเด้อพี่น้องจ๋า บัดนี้ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ มารับมาชม มาฮู้มาเห็นนำกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่เจสันนำแน่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ